สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนแลงๆเด้อเนาะมื้อนี้น้องยูจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดที่เฮาปลูกไว้เนาะคือเห็ดออกหลายขนาดเลยน้องยูจะพาทุกคนไปเก็บเนาะไปเบิ่งกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะในที่สุดเห็ดของเฮาก็ได้กินแล้วเนาะเฮาสิอันนี้คือเห็ดที่เอ้ยจ่าปลูกเนาะทุกคนนี่เฮาสิมาเด็ดกินเนาะคือบอกได้เลยนะคะว่าอือหือสวยงามมากดอกตึกอะตอนแรกว่าสิทิ่มแล้วเนาะมันบ่เป็น <laughs> แล้ววุดนึงแล้วตื่นประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะไอ้จันเนาะอาทิตย์หนึ่งมาละคือว่าเป็นจูมเป็นดอกเนาะทุกคนแล้วก็ออกผลมาคือซื้อมาก็ได้กินแต่เฮือเดียวเนาะเขาก็สิมาปิดไปกินเนาะทุกคนมาเบิ่งว่าเห็ดงามเพงามว่าเบิ่งไหม
นี่
ได้หรือวะ
เออ
อืมอ้าเบิ่งไหมสะโอนอันนี้ก็ได้วะอันนี้
ได้ตัวนี้
ไอ้น้อยหันได้วะไอ้น้อยหันก็ได้วะมาไอ้ยืนนี่ทุกคนเบิ่งไหมออกเป็นแบบนี้จับเบาออกมาเบิ่งก่อน
บัวข้าว อืม
เห็นไหมออกค้างไปแบบนี้เลยเป็นตาสะโอดเห็นไหมออกค้างแบบนี้เลยว้าวคักขนาดเสียเอาหักเอาเลยอันนี้ยังบ่เป็นมาเป็นเลยฮะวะนะ
ยังยังตัวนั้นยัง
มันมันมันดอกน้อยแต่ว่าแก่แล้วก็
เอาเลยสิ
อืมอืมหาเสียเอาไอ้นี้ออกอืม
นั่นนะ สั้นๆเอาสั้นๆลง
สั้นๆเอาวะ
นี่สิ
สั้นเอาซะเห็นไหมว่ามันออกมาแล้วเป็นตาสะโอน
ปิดตาอืมงามเอา
เอาเจ้าจับแล้ว
ส่งให้บอมเบิ้ง
เด้อ เด้อ
อืมอืม
เอ้า ตกมืดสละบ่เพิ่นได้กินคาบหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องซื้อน้ำแกงหลายๆโลหนึ่งได้ได้สองขีดบ่
นี่โลนึงแล้วสิ ไม่รู้ ประมาณนี้แหละ
คันสิ อืม
ได้เท่านี้
อ่างามขนาดเลยนี่ทุกคนอันนี้คือเห็ดปลูกเองเนาะเพชรนางลมเนาะเขาปลูกเองเขาก็คือว่าปลูกน้อยๆเนาะแต่ว่าเก็บได้อยู่แต่ว่าเก็บจากเทือละไอ้จัน
หลายเทื่อแล้ว
<laughs> เก็บหลายเดือนแล้วเพิ่นว่าซะเด้เดี๋ยวเขาก็สิไปเก็บอ่าอันที่มืออื่นอีกเนาะมืออื่นนี้พวมจูมทุกคนต้องบึ้งกันเนาะนี่ทุกคนตอนนี้เขาก็มาเลาะเสาะเห็ดเนาะซื้ออีกว่าสิเด้อเอออันนี้วะเอออันนี้นี่เขานี่วะนี่ก็เขานี่นี่นี่วะเท่านี้วะอยู่เสืออีกยานเขาได้ยินนะนะชื่มกันเอาได้ดีแต่เพิ่นบ่เอารถเพิ่นออกเนาะอยู่เสืออยู่เสืออยู่เสือเห็นบ่นี่บ่เป็นอยู่ข้างหน้าเพิ่นวะนี่วะคนนี้วะเห็ดข้าววะนี่นะโอ้มื้ออื่นเฮามาเบิ่งกันอีกครั้งเนาะทุกคนเห็ดข้าววะโอ้ เพราะว่าย้านคนได้ยิน <laughs> คือคนตอนนี้เราก็ได้ไปจอบเบิ่งอ่าเห็ดขาวพวมออกเนาะเห็ดขาวนี่ก็คือเราบ่ได้เพาะเนาะออกแบบธรรมชาติเองเลยเนาะคือไปเบิ่งเมื่อกี้นี้เนาะพวมออกน้อยหนึ่งมื้ออื่นตอนเช้ามาเฮาสิมาเบิ่งว่าสิใหญ่ประมาณส่ำใดเนาะไปก็ซึมกันย้านเขาเจ้าได้ยิน <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเจอกันมื้ออื่นตอนเช้าเด้อเนาะสบายดีทุกคนสบายดีกันตอนเช้าๆเนาะตอนนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเห็ดของเฮาเนาะว่าสิออกส่ำใดล่ะมาเบิ่งกันตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มเก็บละในที่สุดก็เก็บหมดยังบ่ได้เอ็ดเลยซ้ำ <laughs> มันหลายเกินที่คิดไว้เนาะทุกคนโอ้ยคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราเก็บเห็ดนะคะอันนี้จะเป็นเห็ดข้าวเนาะปลูกเอง
ออกน้อยเนาะปกติออกหลายก็อยู่พื้นเด้เอออืมอืมดอกถั่วตุ่มติ้มนี่ก็เอา
เอาแล้วแหละสนเจอมันเอาหมดนี่
ไม่หยังโอ้เพิ่นอัดคลิปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด <laughs> ได้ขนาดนี้อืมได้หลายเห็ดได้วะอ่าอยู่ซื่อดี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 
นี่ ได้บ่เห็น
บ่
เด้โซนนั่นเด้
สิเด้อวะนี่นะนี่นะอืมไปเฮาก็สิเฮาก็ได้หลายเติบเนาะได้หลายเติบเอาไปซื้อกับเพชรสนุนไปบ่ทันเก็บซะเนาะทุกคนตอนแรกก็คิดว่าสิเก็บอย่างเมามันเกกะเก็บได้น้อยเดียวเนาะเอาไปเฮ็ดกินเทื่อเออเอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดกินปนกันกับเห็ดอ่านางรมเนาะได้แนวละน้อยก็เอาไปแกงกินเนาะทุกคนแซ่บเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเราสิเอาไปแกงหรือเราสิได้เอาไปเมือบ่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นส่วนของพี่จ๋าเพิ่นปลูกอยู่หน้าหน้าห้องแถวเนาะนี่ก็สิปลูกหอมป้อมกับหอมบัวแล้วก็หอมลาบแล้วก็อ่าแกนมากอ่าหุ่งเนาะแล้วก็ผักกาดผักอีตู้มะเผ็ดเนาะทุกคนนี่อันนี้บ่แม่นแต่อันนี้บ่แม่นต้นมะเผ็ดเนาะไอ้นั่นพุ่นเนาะ <laughs> บรรยากาศห้องแถวก็ประมาณนี้เนาะคือมื้อนี้คืออากาศแบบฝนสิตกเนาะทุกคนนี่โอ้ยเราก็จะไปเฮ็ดเวียกเหมือนเดิมเนาะทุกคนหลังจากที่ไปเก็บเห็ดขาวมาได้แล้วเนาะทุกคนเราก็มาเฮ็ดเวียกงานประจำของเราเนาะล้างถ้วยงานประจำของเรา มื้อนี้รู้สึกว่าคือสิฝนคือฝนสิตกนี่แหละ คือให้คือมานอนอยู่เวียงจันทน์ นี่ทุกคนหลังจากที่เฮาล้างถ้วยแล้วเนาะฝนก็ตก นี่ อันนี้คือเห็ดของเฮาเนาะที่เฮาเก็บตั้งแต่เมื่อคืนมาเนาะอันนี้จะเป็นเห็ดอ่า เห็ดเฟืองเนาะทุกคนนี่ อันนี้ก็เห็ดนางรมเห็ดขาวอยู่โต๊ะโต๊ะไหนเนาะนี่เห็ดนางรมนี่เป็นอีกดอกหนึ่งละ เป็นมือละดอกเนาะ <laughs> เราก็สิมารีวิวเกษตร เอ้ยเศรษฐกร เอ้ยเศรษฐเอ้ยเศรษฐอะไรวะ เรียกชื่อผิด เออตัวที่อันนี้ก็คือหอมปลอมเนาะการปลูกผักแบบ ในเวียงจันทน์เนาะทุกคนกับบ่มีพื้นที่เราก็สามารถนำกระตุกมาเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะ นี่ <coughs> อันนี้แม่นเราปลูกหอมปลอม อันนี้จะแม่น อ่าปลูกผักบุ้งเนาะแม่งามๆเลยแล้วก็อันนั้นแม่นปลูกมักเล่นเนาะ ชีวิตแบบเรียบง่ายที่สุดเลยเนาะ <laughs> ติดดินอยู่ในเมืองก็ติดดินเนาะแล้วก็อ่าที่น้องยู่เอา ที่น้องยู่ ที่น้องยู่เอามามื้อนั้นเนาะทุกคนทุกคนอาจถามว่าเอาเฟืองมามื้อนั้นเอามาเฮ็ดหยังก็เอามาเฮ็ดอันนี้เนาะนี่แต่ว่าเปิดขึ้นบ่ได้เนาะมันสิอยู่ในเนาะทุกคนเอามาเฮ็ด อ่า ฟาร์มเห็ดเนาะฟาร์มเห็ดเฟืองแต่มันบ่ได้เอิ้นเป็นฟาร์มดอกเพราะว่ายังน้อยเดียวเนาะนี่ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าบ่ทันได้ไข่เนาะเพิ่นเพิ่นอัดเมียน นี่
วิธีจีเจล
เด้อ
<laughs> จริง
จีเจียวอันนี้
จีเจลเลยนี่
ๆคั่วอันนี้นะเอิญนะ
พอเอิ้นพอเขาเอิ้นว่าพวงเพชรละ
วงเพชร
คั่วเฮ็ดเอิญนะ
อันนี้ก็คือเฮาสิมาเอ็ดครัวเฮ็ดตำแจ่วเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเอ็ดแกงเนาะป้าได้หลายเติบตอนนี้เฮาก็สิมาตำเนาะหลังจากที่ชั่วแล้วเนาะอืม
ปลา
เอาตำตำตำมะเขือก่อนเอาเผ็ดเกลือก่อน
ปลาที่ไหนอ่ะ
ฝนตอนนี้ก็ตกหนักเนาะทุกคนรู้ไหม บ่ฮู้ว่าสิตกเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้โอ้ย ตกบ่ตกตกมื้อนี้เนาะ ตั้งแต่เช้ามาเรื่อมพิงพงพิงพง สิตำมะเขือก่อน
เดี๋ยวมาตามถึง
อืมตำแล้วละเฮาสิเอามาเอาเห็ดอันนี้แม่นเห็ดเฟืองเด้อเนาะบ่แม่นเห็ดนางรม อ่ะคอดมาเฮาสิมาเฮ็ดแกงบัดนี้เนาะ ตอนนี้หม้อของเฮาก็ฟดแล้วเนาะแต่ว่าฝนเนาะทุกคนยังตกแหะคือเก่าอยู่เลยเนาะฟ้าก็ฮ้องอีกตอนนี้เนาะเอ้ยพัดลมก็หนาวนี่เฮาก็สิมาแกงเห็ดเนาะให้พ่อกินก่อน อันนี้คือเห็ดนางรมเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนอื่นฮ้องเห็ดหยังเนาะให้เฮาฮ้องว่าเห็ดนางรม อืม โอ้กลิ่นหอม เป็นตาแซ่บยั่วยวนหัวใจคัก เรียบร้อย อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นอ่าเห็ดนางรมคือกันเนาะทุกคน แต่ว่าเฮาสิปลูกซื้อกับกระป๋องเนาะอันนี้เนาะเฮาปลูกเองและอันนี้เฮาสร้างเพิ่นเอ็ดเนาะ อันนี้ซื้ออ่าเพิ่นอันนี้เฮาปลูกเองเนาะ ตัวที่น้องยูเอาเฟืองมาแล้วเนาะ ปลูกเองอันนี้เลย ปลูกได้ประมาณทิศหนึ่งเนาะนี่เนาะ น่าจะติดละประมาณนี้ทุกคน น่าจะติดละ แต่น้องยูก็เอาเมื่อเหือนอีกเนาะ <laughs> หาตุกเพิ่นเลยหาตุกเนาะ แกงของเฮาก็ได้ที่ได้ทางเนาะเฮาจะเอาผักนางเลิศใส่เนาะตัวนี้
ฟัง
เอาแกงเนาะซื้อแกง
ซีกสิ
ซื้อแกงเฮ็ดนี่ก็แซ่บขนาดเลย
ซีก
อืมคุณอ่ะ โจ อืมเสร็จเป็นที่สมบูรณ์แบบเนาะเจียวก็ตำแล้วละตอนนี้ก็สิขึ้นไปกินข้าวเช้านะทุกคน มาเด้อมากินข้าวเช้านำกันเนาะ คือตอนนี้ฝนแห้งแท้แห้งว่าเนาะ แบบว่าน้ำจนไหลโลอีกครั้งเนาะทุกคนรู้ไหม อ่ารถ เอารถไปตากอันนั้นเนาะ ล้าง <laughs> เว้นเดี๋ยวจะเป็นรถไปตากล้าง ฝนแห้งขนาดไปเฮาก็สิมากินข้าวบัดนี้นะ โอ้สะอ่อน
ดี ว่าเดินเสียงดังใช่ไหม
ว้าวทุกคนตอนนี้ก็อาหารของเฮาแล้วเนาะมีแต่เห็ดนอนผ่านี่มีแต่เห็ดมื้อนี้ <laughs> ตำแจ่วเห็ดแกงเห็ดแล้วก็ป่นปลาเนาะแล้วก็
เริ่มคันละ
อ่าอบอบ
มันเช้าละมันพ่อไปกินได้
อบอ่าเนื้องัวแอดซื้อมาเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็
ได้เงินได้คำ
มักแตงเนาะมามากินข้าวเนาะทุกคนตอนนี้ได้เวลากินข้าว
หัวนี่ก็ใช้ไปได้ไม่ได้
วางน้ำนอกอันเดียวใช่ดีๆได้
ไม่ได้เตะกันคอผม อืม
เจออยู่ เจอแค่ขอโทษอยู่เลย
ปะจะต้องไปแบบคือเข้าไปใหญ่เลย
ขึ้นกันหลัง
ฮะ
เดียวขึ้นกันหลัง
อ๋อคือผมตีเตะก็คอมาเดียว เออ
ไม่ได้ตัด
ก็ ก็แกงหัวเลย นายจากไม้นั่นมีคือท่านจะสอน ให้มันไปบ้านเขาก้อนไปก้อนมาแล้วก่อนแล้วว่า เดี๋ยวเสี่ยงจะเป็นแม่ก่อนแม่
ลูกตก
ตายกันก่อน หัวจากทะเล โอ้ ลุกขึ้นมาแล้วเอ้ย ยืนตั้งในนี้ก่อนแล้ว เอ้ย
มันคนฮักไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวบอก
โอเคเจอกันนะ
อันนี้เลิกคนหมดบ้านให้ทางไฟผมหมดบ้านเขาเนาะเลย เมื่อ น่ะ อย่างอย่างแล้วหัวกัดที่เดียวมันกินให้ก่อน เขาส้ม หมอตอกจากบาท
อืม
เลยฟอนละมงไปเตอร์ แม่นะไอ้ตัวไม่ได้ไปห่อนไปฟ้อนไปต่ออีก โอ้ ฟอนมันได้ฟ้อนนั่นเดียว
คือตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วเนาะ
ฟ้อนตก
พ่อกะลิงขาอยู่คือเก่ามื้อนี้อาการเป็นยังไงละมื้อนี้นะ มื้อนี้
ว่าเอาคล้ายๆแล้ว
มื้อนี้มื้อนี้เป็นยังไงก็
เอาคล้ายๆเอาแคนๆละ
ฮะ <laughs> อ้าวดีขึ้นแล้วเนาะทุกคนตอนมื้อนี้ก็คือดีขึ้นหลายเนาะ ตอนมาหันกะโอ้ใหญ่เติบตอนนั้นแผลก็ยังเป็นบาดอยู่เนาะตอนนี้ก็แห้วลงแล้วเนาะนี่ เอาน้ำร้อนลิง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 เพื่อแบบให้เส้นของเราระคายเคือง ระเครื่องคายระคายเคืองแม่นบ่ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะแต่ว่าฝนยังบ่ตกเช้าไปเลยเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะคือพี่ๆกับไปการบ่ได้เลยเนาะฝนตกบ่หยุดบ่เซาเลยเพราะว่าเราก็บ่ฮู้ว่าฝนสิตกเนาะเสื้อกันฝนกับเสื้อกันฝนขาด <laughs> เพิ่นก็เลยว่าไปการบ่ได้เนาะเราก็เก็บเห็ดตื่นเช้ามาเก็บเห็ดแล้วก็เห็ดที่เราปลูกเด้เนาะก็ประมาณนี้เนาะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ได้กินข้าวกับแกงเห็ดตำเห็ดเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย